สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำสุกี้โรลเมนูผักสุขภาพมาฝากกันค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกสามเกลอกันก่อนค่ะ กระเทียม หนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชี หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยเม็ด หนึ่งช้อนชา โขลกให้เข้ากัน โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ พอเราโขลกมาสักพักก็จะได้ละเอียดประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันค่ะ เรานำหมู สามร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงในเครื่องปั่นนะคะ พอใส่หมูลงไปแล้ว เราก็จะตามด้วยซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา และตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ และก็ตามด้วยสามเกลอที่เราได้ตำไว้เมื่อกี้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปปั่นเลยค่ะ และพอเราปั่นมาสักพักนะคะ ได้ละเอียดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ และเดี๋ยวเราจะนำหมูที่เราปั่นได้นะคะ นำใส่ชามผสมอาหารค่ะ ต่อมาเราจะมาหั่นวุ้นเส้นกันค่ะ วุ้นเส้นในวันนี้เราใช้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ หั่นให้เป็นท่อนเล็กๆค่ะ และพอเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำใส่ลงในชามผสมอาหารที่ใส่หมูไว้ได้เลยค่ะ ถัดมาเราจะมาหั่นแครอทกันค่ะ เราใช้แครอททั้งหมด หกสิบ กรัมนะคะ เราจะซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ดังในคลิปเลยค่ะ และถัดมานะคะ เราจะมาหั่นเห็ดหอมกันค่ะ เห็ดหอมในวันนี้เราใช้ทั้งหมด สาม ดอกนะคะ เห็ดหอมก่อนที่จะนำมาหั่นให้เราแช่น้ำให้นิ่มก่อน แล้วนำมาซอยให้ได้ขนาดประมาณตามในคลิปเลยค่ะ และถัดมานะคะ ก็ให้เราใส่ต้นหอมหั่นซอยทั้งหมด ยี่สิบแปด กรัม ลงในชามผสมอาหารเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชา และน้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะ ถัดมานะคะ เป็นแป้งมันสำปะหลัง หนึ่งช้อนชา เพื่อที่จะให้ส่วนผสมเขาเกาะกันค่ะ พอส่วนผสมครบแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ในตู้เย็นค่ะ และเดี๋ยวเรามาหั่นผักกันค่ะ เราจะมาหั่นเห็ดเข็มทองกันค่ะ เห็ดเข็มทองสามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นผักกาดขาว ในวันนี้เราใช้ผักกาดขาวหนึ่งต้นค่ะ เราจะแกะผักกาดขาวออกเป็นใบๆแบบนี้นะคะ พอเราแกะออกเป็นใบๆเสร็จแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนถัดมาเราจะนำไปทำความสะอาดก่อนค่ะ และพอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มในน้ำร้อนกันค่ะ พอน้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ เติมเกลือลงไปสักหนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ผักลงไป ใส่ผักกาดขาวลงไปนะคะ เราจะเอาแค่ผักเขานิ่มนิดเดียวก็พอค่ะ พอผักเขานิ่มแล้วก็นำมาแช่ในน้ำเย็นเลยค่ะ ถัดมาเราก็จะมาลวกต้นหอม เอาแค่นิ่มเหมือนกัน พอเสร็จแล้วก็นำมาน็อกในน้ำเย็นได้เลยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราได้เตรียมไว้นะคะ หมูบดทรงเครื่อง ปูอัด เห็ดเข็มทอง แครอท ต้นหอม ใบขึ้นช่าย ผักกาดขาว ผักสามารถเพิ่มตามใจชอบได้เลยนะคะ และในขั้นตอนนี้เราจะมาห่อกันค่ะ เริ่มต้นเราจะวางด้วยผักกาดขาวก่อนนะคะ ถัดมาตามด้วยหมูบดทรงเครื่องที่เราได้ทำไว้ ตามด้วยเห็ดเข็มทองและแครอท หรือสามารถเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นที่ชอบได้เลยนะคะ และใส่ใบขึ้นช่ายกับต้นหอมลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะม้วนกันค่ะ ม้วนเลยค่ะ ห่อหัวห่อท้ายด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนเลยค่ะ และเราจะนำต้นหอมมาผูกไว้ให้เป็นโบเพื่อที่ไม่ให้เขาหลุดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยค่ะ พอเราห่อครบแล้วเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะนำมานึ่งกันค่ะ การนึ่งเราจะนึ่งทั้งหมดเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ และเดี๋ยวมารอชมกันตอนนึ่งเสร็จค่ะ และตอนนี้ก็นึ่งเป็นเวลาครบ สิบ นาที สุกี้โรลของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ และเดี๋ยวในขั้นตอนถัดมา เดี๋ยวเราจะมาหั่นแล้วจัดเสิร์ฟกันค่ะ และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก่อนนำเสิร์ฟอย่าลืมราดน้ำจิ้มสุกี้ลงไปนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ทางช่องขายดี Channel ของเราได้เคยทำไว้แล้ว แปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านบนแล้วนะคะ สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ